หลังเลิกเรียนแล้ว จ่อยก็พาวีกิจมาคลายเครียด แต่การคลายเครียดของเขานั้นคือการสูบยา
เฮ้ยวันนี้เรียนหนักจังเลยว่ะ
เออ
กูอยากผ่อนคลายว่ะ
ไปเดี๋ยวกูชวนมึงไปผ่อนคลายทำไมดิ
อย่างนี้ไงวะ
มา
เฮ้ยมีอะไรวะ
นี่ของดีเว้ย ไม่ลองเลย
ของดีจริงเหรอวะ
ของดี
เออเอามา
อ่ะลอง ตัวใหม่เนี่ยเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เอง
เออดีจริงด้วยว่ะ
เอาต่อ เป็นไร มีน้อยอะไรวะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ซื้อมาเพิ่ม
เออ
ไปงั้นกลับไป เอาเลยไหม
เออ